มันมีจิตที่พร้อมจะสู้กับสิ่งยากขณะเดียวกันก็สามารถพัฒนาความสุขให้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแล้วเมื่อเรามีความสุขเราก็สามารถแจกจ่ายพลังแห่งความสุขพลังแห่งความดีนั้น ให้กับทุกคนได้ตลอดเวลาด้วย เจริญพร อาตมาพระคมอภิวโร วัดป่าธรรมคีรีศึกษาคณะวนศาสตร์ KU 61 คือเด็กน้อยเนี่ยรู้สึกว่า อยากจะให้มันเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือปิดเทอมตลอด แล้วถ้าหากว่าไม่อยากให้มีการเปิดเทอมอีกไม่อยากให้มีภาระในวันจันทร์อีกเท่ากับว่าไม่อยากกลับมาเกิดอีกและทำไฉนจะไม่ต้องมาเกิดอีกทำไมเราไม่สามารถบังคับทุกอย่างให้ได้ดั่งใจเรา ทำไมมันต้องมี สมหวังแล้วมันมีผิดหวัง เราอยากสมหวังเราไม่อยากผิดหวังทีนี้มันเกิดความทุกข์ พอเกิดความทุกข์ตรงเนี้ย จะหาวิธีดับทุกข์พยายามจากหลายๆทางแล้ว แก้ภายนอกเนี่ยมันกลายเป็นเราต้องวิ่งไปหาเรื่อยๆวิ่งออกไปเรื่อยๆมันเหนื่อยต้องย้อนกลับมาทีนี้เข้ามาข้างใน เพื่อจะดับทุกข์ภายในที่มันจบทุกปัญหาเลย ไม่มีอะไรประเสริฐไปกว่าวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าบอกว่าความเชื่อของวัดป่าธรรมคีรีคืออะไรต้องเรียนทุกท่านว่าคือความไม่เชื่ออะไรแต่พิจารณาพิสูจน์ให้ถ่องแท้แล้วจะเกิดความชัดเจนของจิตที่นี่ไม่เน้นความงมงายด้วยประการทั้งปวง เน้นว่าอย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะได้ประพฤติปฏิบัติจนรู้แจ้งประจักษ์ใจเฉพาะตนแล้วเท่านั้น คณะวนศาสตร์ เป็นคณะที่รับน้องหนักและโหดที่สุดของประเทศไทยในสมัยที่อาตมาศึกษาคณะวนศาสตร์ ผ่านการรับน้องทุกอย่างฝึกฝนตนอย่างดีเยี่ยมระบบโซตัสของคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ส่งผลให้คนกะเลวกะลาดคนขี้เกียจกลายเป็นคนมีระเบียบวินัยทีนี้เมื่อมาเรียนภาควิชาการมันประมวลกลับมาเป็นส่วนผสมชีวิตหมดเลยอาตมาต้องฝึกโดยการไปอยู่ป่าในอุทยานแห่งชาติต่างๆไปหลงป่า กินนอนอยู่ในป่า เราไม่ได้ดูแลเฉพาะตัวเราให้รอดแต่ต้องดูแลเพื่อนทั้งหมดในกลุ่มให้รอดขณะเดียวกันต้องทำรายงานส่งอาจารย์ขณะเดียวกันต้องไปสอบด้วยอาตมาได้รับฐานได้รับพลังจากคณะวนศาสตร์มาหล่อหลอมให้ปัจจุบันเป็นพระ ก็สามารถเป็นพระที่มีความเด็ดเดี่ยวอาถรรพ์เพราะว่า มันมีจิตที่พร้อมจะสู้กับสิ่งยากขณะเดียวกันก็สามารถพัฒนาความสุขให้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแล้วเมื่อเรามีความสุขเราก็สามารถแจกจ่ายพลังแห่งความสุขพลังแห่งความดีนั้น ให้กับทุกคนได้ตลอดเวลาด้วย ก็ต้องเรียนท่านบัณฑิตทั้งหลายว่าอนุโมทนายินดีด้วยที่ท่านได้ศึกษาจบ อย่ายึดติด อย่ายึดมั่นสำคัญหมายเฉพาะความรู้และหลักวิชาของเรา แต่ให้ Open up เปิดกว้างและยอมรับทุกคนว่า มีความสามารถทั้งนั้น รู้จักคุณค่าตัวเอง เข้าใจความเป็นจริงของโลกว่ามันไม่เที่ยง และเปิดใจรับความเป็นไป ความเปลี่ยนแปลง ของทุกสรรพสิ่ง จะกลายเป็นชีวิตจริงที่มีความสุขตลอดเวลา มีความรู้อย่างเดียวไม่พอ ต้องมีสติและปัญญาจากความรู้ด้วย การมีชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทประเสริฐที่สุด